เอาละครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by Daylight Mobile อยู่นะครับผมขอแนะนำเพจ OverTopup นะครับผมโปรโมชั่นดีๆมากมายก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับผมไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าเขาจะได้เป็นสปอนต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลย ปิรามิดเฮดโนหนึ่ง tunnel killer ที่ซ้ำโหดที่สุด ในประวัติศาสตร์โลกใบนี้เฮ้ยผมไม่ได้ใส่เพิ่มระยะมานี่มาเสีย skill อะ ไปทำอะไรน้อง ไอ้ด่านนี้แม่งรอยเท้าชอบเป็น8บิตอะทุกคน ไปไหนวะนะ ไปไหนน้องน้องจะไปไหนโอ้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้เหยียบขี้เปียกผมเลยไอ้นั่นเหยียบขี้เปียกผมไปแล้ว นี่คือข้างบน โอ้ เชี่ย ปั่นสองเหรอ ปั่นสองเหรอเกินปุยมุ้ยไอ้นี่มานี่ก่อนเลย จุ่มไอ้นี่สายจุ่มจิ้มจุ่มหมูกระทะ บาร์บีคิวพลาซ่าตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง เอาวิ่งฉี่ไปเลยเหรอไอ้เชี่ย สุดไหนวะเนี่ย ของจริง เอาไปหลงทางหลงทางหลงทางไอ้ตัวนี้โดนผมซ้ำแน่ครับ เรียบร้อยครับมาอย่างนี้ เนี่ยหลักการการซ้ำตัวนี้นะครับง่ายนิดเดียวนะ เราแขวนมันก่อนเฟสแรก เดี๋ยวไปแขวนเสาขาวข้างล่าง แขวน ปึ๊บ อ้าวไม่ได้ปั่นเครื่องเลยครับเพราะว่าเครื่องไม่ระเบิด แขวนมันก่อนหนึ่งที แล้วเดี๋ยวเราก็รอคนไปช่วย สวย อ้าวเรียบร้อย รีบแขวนเร็วปั๊บ กลับ ยิงไปช่วยแล้ว อ้าวอยู่นี่หมดเลยครับ3คนไอคนนั้นรอยเท้ายังสดอยู่เลยแสดงว่า มันเก่าไม่ใช่คนละสด รอยเท้ายังสดอยู่แสดงว่าเมื่อกี้มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยครับอันนี้ใครมาช่วยไม่รู้ ตรงกูซ้ำแน่กูบอกเลยโนหนึ่งทันเนลนะตัวเนี้ย มันจะเข้าตู้ปะวะ ไม่มีตู้ครับลายนี้ไม่มีตู้ โอ้ยมันจะเข้าตู้ เรียบร้อยมีคนอยู่ข้างในนี้ครับส่งกง ปุ๊บแทงหลังถึงมีก็น่าจะใกล้หมดแล้ว ทำอะไรน้อง น่าจะอยู่ฝั่งนู้นอะ ตรงไหนสักที่หนึ่งช่วยแล้ว จากข้างล่างครับสุดขอบข้างล่างเราไปซ้ำมัน ไอ้เหี้ยไปฐานปะวะแทงหลังไม่มีแล้วโอ้โหฮิวอยู่นู้นหมดเลย ลุมฮิวแน่ๆเลยใช่ไหมแล้วคอเด็กก็จะหายเจ็บใน3 2 1อ๋อใช่เป็นไงครับอยู่นี่หมดเลยครับ3คน เป็นไงอ่านเกมแบบ300% โอ้ยเยอะมาไม่ทันครับ ด่านมันอ้าวยังไง ยังไง เอ้าโอ้พี่ถอยแล้วนะน้องน้องตันไม้โดนได้ไงเนี่ยน้องน้องโดนพี่สับแน่นะ จริงหาสับเคยดูป่ะ มันพับแน่ครับ นี่ผมมาแล้วพับแน่ ถ้าเกิดผมใส่เพิ่มระยะ skill มาผมจะ น่าจะ skill โดนอยู่ตะกี้ โนหนึ่ง tunnel นะแทงหลังไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ ชิวๆเลย ยังไง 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 ไม่กล้าวิ่งไม่กล้าวิ่งกลัว skill ยังไง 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 อยู่ข้างหลังสองคนนะฝั่งเนี้ย ไป นี่ถ้าเกิดเป็นด่านแบบด่านปกติหรือด่านที่ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนโหผมบอกเลย แม่งโดนซ้ำเร็วมากอ่ะแบบเร็วกว่านี้อีกอ่ะ ตัวนี้ไม่เหยียบขี้เปียกผมเลย ต้องเหยียบไปละเรียบร้อย วิ่งดัก เฮ้ยผมยังไม่ได้ไล่แว่นเลยนี่หว่า เจอละ ถ้ามันเนียนมันโดนผมแน่ นี่เฟสสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยปล่อยตายเหรอเฮ้ยอยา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 มันจะเกินไปหรือเปล่าปล่อยตายก็เกินไปไหมเอาไอ้ เอา What the สิงหาสับกูไม่ทำงานเลย วิ่งมาวะโอ้มันไม่ได้วิ่งมาด้วยครับ เอา เอา ไอตัวนี้ตัวสิงหาสับยังวะ กดผิด เกินไปไหม มึงโดนแทนเฮียคืออะไรแม่งก็ตายเลย เป็นไงทุกคน ปิรามิดเฮด คิลเลอร์โนหนึ่งทันเนล ซ้ำโหดที่สุดในโลกใบนี้ ถ้าเกิดเหยียบไปตรงนี้เมื่อไหร่คือโดนซ้ำแน่นอนครับผมบอกเลยเนี่ยเหยียบไปเนี้ยเมื่อไหร่อะ ขี้เปียก เหยียบขี้เปียกเมื่อไหร่โดนซ้ำแน่นอนนะ กูโดนด่าไหมเนี่ย มีก็โดนด่าแฮก ไม่ฮะเอ้ยนี่มีเข็มด้วยวะ Why you see me ก็กูเห็นมึงอ่ะ ก็กูเห็นมึงอ่ะจะให้กูบอกว่าอะไรอ่ะ มึงเดินโง่ๆอย่างนั้น